ร้านอาหารโรงพยาบาลอุดรธานี เป็นโรงอาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ คณะกรรมการดำเนินงานร้านอาหารสวัสดิการ ได้ดำเนินการควบคุมอาหารที่จำหน่ายในร้านอาหารโรงพยาบาลอุดรธานี ให้มีคุณภาพ คุ้มค่า คุ้มราคา มีความปลอดภัยกับผู้บริโภค ข้อมูลล่าสุดวันที่ 4 มีนาคม 2567 มีรายละเอียดของการดำเนินงานดังนี้ เรามีการตรวจสุขาภิบาลอาหาร โดยตรวจโคลิฟอร์มแบคทีเรียของผู้สัมผัสอาหาร ภาชนะสัมผัสอาหาร และตัวอย่างอาหารทุก 3 เดือน เรามีเมนูชูสุขภาพอย่างน้อยร้านละ 1 เมนู มีการจำหน่ายผลไม้สด เมนูเครื่องดื่มสามารถสั่งลดน้ำตาลได้ มีการตรวจติดตามค่าความเค็มของอาหารอย่างน้อยร้านละ 2 เมนู เพื่อควบคุมให้ค่าความเค็มเป็นระดับสีเขียว คือวัดด้วยเครื่องวัดความเค็มแล้ว พบว่าน้อยกว่า 0.7% เพื่อให้อาหารเป็นอาหารสุขภาพ เป็นเมนูเค็มน้อยอร่อยดี ขอความร่วมมือจากผู้บริโภคไม่ปรุงเพิ่ม จิ้มกะปิซอส และไม่ซดน้ำซุปจนหมดถ้วย ค่าความเค็มของอาหารตรวจแล้วอยู่ในระดับเค็มน้อย คือสีเขียว น้อยกว่า 0.7% นั่นเอง คณะกรรมการต้องการความคิดเห็นจากผู้บริโภคเพื่อปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นโดยสแกนข้อมูลผ่าน QR Code เพื่อให้คณะกรรมการนำมาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพร้านอาหารให้ดียิ่งๆ ขึ้น ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ